สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอวา ปวรวรรณเล่าชีวิตเพอร์เฟคแต่อาภัพรักเจอผู้ชายแอบถ่ายบัตรเครดิตหลอกเอาเงินทุกเดือนซึ่งล่าสุดเอวามาออกรายการแฉกับคุณพ่อออสเอวามีพี่น้องอีก3คนลูกสาวบ้านนี้สวยทุกคน10 ปีในวงการบันเทิงที่เอวาเข้ามาด้วยความรักความชอบในสายนี้ทั้งที่ธุรกิจครอบครัวมีมากมายแต่เอวาบอกพ่อว่าหนูอยากเป็นดาราเธอวิ่งแคสงานต่างๆด้วยตนเองทั้งละครโฆษณาแม้แต่รายการ6ฉากเธอก็ไปแคสที่ Workpoint โดยไม่ได้อาศัยเส้นสายของครอบครัวเลยทั้งที่คุณพ่อของเธอซื้อโฆษณาทุกช่องทุกรายการเพราะพ่อของเธอสอนลูกๆว่าอยากให้ลูกรู้จักลุกขึ้นสู้ด้วยตนเองแต่ชีวิตของเอวากลับเป็นสาวที่อาภัพรักโดยเธอเล่าว่าแฟนคนแรกตอนอายุ17พอเขารู้ว่าเรารวยก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่แบบเขาเอาได้เขาก็อยากจะเอาก็เจอเหตุการณ์แบบเขาแอบถ่ายรูปบัตรเครดิตของเราด้วยแล้วก็เอาไปซื้อเกมเติมเกมตอนแรกไม่รู้พอหลังจากที่พนักงานธนาคารโทรมาบอกว่าคุณเอวาได้เติมเกมนี้หรือเปล่าเพราะมันเอาเงินทุกเดือนเลยคือเขารูดบัตรไปซื้อเกมแล้วก็ให้อภัยคนนี้7รอบเพราะเขานอกใจหนูบ่อยมากขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ